รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายอนันทานันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันชุมสหราชบำรุง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายอนันทานันท์ เกิดวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี เกษียณอายุราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เริ่มรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านป่าซางนาเงิน ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันชุมสหราชบำรุง ตั้งอยู่ที่เลขที่ แปดสิบสอง หมู่ที่สอง ตำบลเชียงเคียน อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยอาศัยศาลาวัดสันปุเลย ซึ่งมีนายบุญวาทวงวุฒิเป็นครูใหญ่ขณะนั้น ได้มีการก่อสร้างอาคารหลังแรก ณ บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่สอง บ้านสันชุม ตำบลเชียงเคียน อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงเรียนปัจจุบัน โดยมีนายศรีนวลชัยบุญเรือง เป็นครูใหญ่ในขณะนั้น สภาพปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสันชุมสหราชบำรุง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนนักเรียน สาม ระดับชั้น คือ ระดับชั้นปฐมวัย จำนวน สอง ชั้นเรียน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน หก ชั้นเรียน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สาม ชั้นเรียน นอกจากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐานแล้ว ยังจัดให้นักเรียนเรียนรายวิชาเพิ่มเติม ที่เน้นงานอาชีพและคอมพิวเตอร์ เนื่องด้วยผู้ปกครองของนักเรียนเป็นเกษตรกร มีอาชีพทำนาและทำสวน ทางโรงเรียนจึงจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการทำนา ทำสวน ปลูกผักและผลไม้ และให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงทุกปี โรงเรียนบ้านสันชุมสหราชบำรุง บริหารจัดการด้วยระบบวงจรคุณภาพ เอส พี ดี ซี เอ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ให้บุคลากรในสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ไข ร่วมชื่นชม เพื่อให้การดำเนินงานของโรงเรียนบรรลุเป้าหมาย ยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สรุปผลการปฏิบัติงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ ผู้รายงานได้ขับเคลื่อนการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และกำกับติดตาม การดำเนินการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งนี้ คณะทำงานได้ร่วมกันค้นหาจุดเด่น และทบทวนจุดควรพัฒนาเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระ โดยนำผลการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของปีการศึกษาที่ผ่านมา มาร่วมกันวิเคราะห์สาระการเรียนรู้ที่ควรได้รับการส่งเสริม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละกลุ่มสาระให้สูงขึ้นต่อไป ด้านการบริหารงานงบประมาณ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้กระบวนการการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ของภารกิจ ตอบสนองนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และความต้องการในการพัฒนาของโรงเรียน ด้านการบริหารงานบุคคล ผู้รายงานได้ขับเคลื่อนการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สนับสนุนและกำกับติดตามการดำเนินการทำแผนการบริหารงานบุคคล ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการพัฒนาบุคลากร แปด กิจกรรม สอง โครงการนิเทศภายใน ห้า กิจกรรม และการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีการแบ่งเขตความรับผิดชอบ มีการตรวจสอบ ดูแล ปรับปรุงส่วนที่ชำรุดให้อยู่ในสภาพดีเสมอ ตลอดจนตรวจเช็คให้มีความปลอดภัย ให้ใช้งานได้ตลอดเวลา ส่วนรอบๆบริเวณโรงเรียน จัดเขตบริการเพื่อให้นักเรียนแต่ละห้อง ร่วมกันรับผิดชอบ ดูแลความสะอาดให้เรียบร้อย และจัดตกแต่งบริเวณโดยรอบ ให้มีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่ มีการจัดระบบซ่อมแซมบำรุงรักษาสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง สะอาด และปลอดภัย องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ดำเนินการส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายพัฒนาการเรียนรู้ซึ่งกันและกันในทุกมิติ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพโดยได้สร้างเครือข่ายทางการศึกษาเพื่อพัฒนาโรงเรียนดังนี้ มีการประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โดยมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนทุกภาคเรียน เพื่อวางแผนดำเนินงานร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ในการประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่จะปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้รายงานได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง ซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับองค์ความรู้เพิ่มเติม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้วยวิธีที่หลากหลาย เพื่อเป็นการเปิดมุมมอง และเปิดโลกทัศน์ในแบบต่างๆ เพื่อจะได้นำมาถ่ายทอดสู่ผู้ใต้บังคับบัญชา ตลอดจนมีการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีต่อบุคลากรในโรงเรียน ด้านการนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ซึ่งมีขอบข่ายการดำเนินงานดังนี้ ต่อตนเองคือ ได้นำองค์ความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการบริหารสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษานำไปสู่การพัฒนางานและมีวิทยาฐานะให้สูงขึ้น ต่อผู้เรียนคือ ได้เรียนรู้หรือทำกิจกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนมีประสิทธิภาพ และส่งผลดีต่อตัวผู้เรียนเอง ต่อเพื่อนร่วมงานคือ นำความรู้ที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาผู้เรียนร่วมกันผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านสันชุมสหราษฎร์บำรุง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านสันชุมสหราษฎร์บำรุง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ผลการประกันคุณภาพภายในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สะท้อนให้เห็นว่า โรงเรียนต้องเร่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเร่งแก้ไขปัญหาคุณภาพการศึกษาดังกล่าว และพัฒนาคุณภาพการศึกษาในประเด็นที่ยังเป็นปัญหา เพื่อให้คุณภาพการศึกษาในภาพรวมได้รับการแก้ไขและพัฒนาทั่วทั้งโรงเรียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล จากการดำเนินการที่ผ่านมาพบว่า ผู้เรียนมีทักษะด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพเพิ่มขึ้น และครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้อย่างมีคุณภาพ โดยครูผู้สอนมีการผลิตสื่อ และใช้สื่อได้อย่างเหมาะสมกับนักเรียนและบริบทของโรงเรียนทำให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการคิดและการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้อย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ โรงเรียนจึงเป็นองค์กรคุณภาพ ปลอดภัย สะอาด น่ายน และมีความสุข และข้าพเจ้าจะนำข้อปัญหามาปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มีคุณภาพต่อไป